สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจกิตินะครับ คลิปนี้จะพาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับผม วันนี้มาดูว่าใต้สะพานจะสวยไหมนะครับผมตอน ตอนนี้อ่ะหกโมงแล้วนะครับผมหกโมงเย็นแล้ว สะพานก็ เปิดไฟแล้วนะครับผมสวยมากเลย นะครับ มีนก บินผ่านแบบเยอะมากทุกคนตอนนี้ นี่คือตอนหกโมงนะครับ ที่นี่เหมาะกับ ใครที่จะมาถ่ายรูปนะครับผม ช่วงนี้นะครับผมหน้าหนาวนะครับผม ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมก็ จะมืดเร็วนะครับ ถ้าใครจะมาก็มาสักประมาณห้าโมงนะครับห้าโมงนี่กำลังดีเลยทุกคน อ๋อสวยมาก สวยจริงๆ เราก็จะเห็นผู้คนนะครับผม เดินอยู่บนสะพานเยอะเลยนะครับ สวยจริงๆ ทุกคนตึก ตึกแฝดสี่ สวยมากครับ วิว วิวสวยจริงๆ ข้างล่างนี้ก็สวย สวยแปลกตาดีทุกคน เพราะว่า แบบเดินแบบชิวๆอ่ะทุกคน ไม่เดินแบบ อะไรเขาเรียกอะไร คนไม่เยอะอ่ะพูดไปคนไม่เยอะดีกว่านะครับผม เดินได้สะดวก แต่ถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมมาครั้งแรกนะครับผม ครั้งแรกก็แนะนำให้ขึ้นไปข้างบนครับสวยมาก หน้าหนาวนี่น่าจะดีเลย ว้าวทุกคนสวยจริงๆ นี่ครับนี่ครับผมจุดนี้จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของ สะพานในสวนเบญจกิตินะครับ สวยจริง ฟิลดีมาก นี่ครับข้างบน ข้างบนก็จะเห็นบ่าวชาตรีเห็นไหมครับนะ เสื้อสีขาวนะทุกคน อู้จุดนี้สวยจังทุกคน จุดนี้จะเป็นแบบ จุดที่โค้งนะครับผม โค้งขวา เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ สวยจริงๆ สวนเบญจกิติอันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นตัวเงินตัวทอง แต่ว่ามีนะ แต่อาจจะไม่เยอะ เท่าสวน ลุมพินีนะครับ ข้างหน้านะครับมันก็จะเป็นเมดพาร์ค ฮอสพิทอลนะครับผม เป็นโรงพยาบาล จุดนี้ก็จะเป็นต้นเป็นจุดอุโมงค์ต้นจามจุรีนะครับผม เออ มาเดินข้างล่างนี่ก็ feel ดีเหมือนกันนะเนี่ย เดินสบายด้วยคนไม่เยอะ นี่จุดนี้มืด มืดแบบสวยๆนะครับผม เพราะว่าเราจะได้แบบแสงจาก สะพานนะ ดูไฟทุกคน ไฟส่องสว่างนะครับผม ทางเดิน นี่ เจ๋งเลย ถ้าแบบไม่สังเกตนี่คิดว่าเป็นแบบเสา เสาเหล็ก ขึ้นมาเฉยๆนะครับ เพราะว่า เราจะไม่เห็นหลอดไฟอะ หลอดไฟเขาหลบลงไปข้างล่างนะครับผมแบบเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเตยนะครับผมเนี่ย เป็นเตยอยู่ตรงนี้ เยอะเลย จุดนี้ก็เป็นต้นจามจุรี จามจุรีสแควร์ อืม หอมเตยทุกคน หอมเตยเดินผ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินออกไปจุด อ่าสระน้ำนะครับผม เรียกสระน้ำหรือว่าหนองน้ำถ้าใหญ่แบบนั้นนะทุกคน คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับสระน้ำกับหนองน้ำนี่เหมือนกันไหม อันไหนใหญ่กว่ากันนะครับผมถ้าจะเทียบ อืมทุกคน นี่คือเตยทั้งหมดเลยทุกคน เดินผ่านนี่ได้กลิ่นเลย กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมนะ เอาไปต้มนะครับผม ใส่ข้าวเหนียวนะนะครับผม หรือว่าทำ ขนม ใบเตยนะครับ จุดนี้ค่อนข้างที่จะมืดนะครับผมแต่ว่าทางเดินทางเดินนะมี ไฟส่องสว่างอยู่แล้วนะครับผม ก็ถือว่าเดินได้ปลอดภัยแน่นอนทุกคน ฟิลดีมาก เงียบดี ได้ยินแต่เสียง ธรรมชาติ เสียงนกเสียงกาเสียงแมลง จุดนี้ไฟส่องสว่างทุกคน เยอะเลยนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่จะมืดนะครับผมต้นไม้เยอะ
มีมีอะไรไกลกว่าพระประแดงมีอะไรไกลกว่าลาดลีไหม
เดินตรงไปข้างหน้านะครับผมก็จะไปเจอกับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ จุดนั้นนะครับผมก็สามารถเดินทาง มาลงที่ สถานี เอ็ม อาร์ ที สถานีศูนย์ประชุมแห่งชาตินะครับ ถ้าจะมาสวน สวนเบญเนี่ยทุกคน ถ้ามากับ รถไฟฟ้าใต้ดิน ให้ลงศูนย์ประชุมนะครับ แต่ถ้ามา บี ที เอส นะครับผมก็ลง บี ที เอส อโศก จุดนี้ผู้คนจะจะมีผู้คนมาวิ่งเยอะครับ เขาก็จะแบ่งกันเลยนะครับผม ทางวิ่ง ทางเดิน ทางปั่นจักรยาน อย่างจุดที่ผมเดินอยู่เนี่ย เป็นทางปั่นจักรยานนะครับผม แต่ว่าช่วงประมาณห้าโมงก็น่าจะห้ามปั่นแล้วนะครับ เราก็เลยมาเดินได้นะครับผมรู้สึกว่าโซนนี้ผมไม่เคยมานะเนี่ย นี่ครับผมข้างหน้านั้นก็จะเป็นศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับจุดนี้เป็นศาลาทุกคน ศาลาพักใจอืม สว่างอยู่นะจุดนี้ เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุดที่มีต้นไม้เยอะนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะติดตั้งไฟส่องสว่างเยอะอยู่ในสระนี้ทุกคน ตรงสวนเบญนี้จะมีน้ำพุนะครับผม สามจุดเลย ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่าทุกคนจุดนี้ จุดนี้อยู่สวยมากทุกคนเราจะได้เห็น ตึกรามบ้านช่องนะครับผมที่ อลังการมาก อลังการจริง เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็จะได้ขอจบคลิป ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ